สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนพารวยนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ ก็มาพบกันกับแนวทางฮานอย3นอยนะคะ3นอยก็จะมีพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะ ก็ใครจะไปลุ้นรอบเฉพาะกิจก็ได้นะคะ รอบเฉพาะกิจก็มาบ่อยนะคะ เฉพาะกิจ ตอน 4:30 เนาะแล้วก็ พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะคะ ทั้งหมด4นอยเนาะ ถ้าใครไปลุ้นก็ได้นะคะสำหรับเฉพาะกิจเนาะแต่แอดที่แอดลงให้ประจำก็คือ3นอยก็จะมีพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะ ก็เมื่อวานนะคะเมื่อวานวันที่10นะคะก็ก่อนที่จะไปรับชมวันที่11ก็มาชมวันที่10กันก่อนเนาะมาสรุปแนวทางกันก่อนนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ก็ไปรับชมรับฟังกันต่อเลยนะคะงวดวันที่10นะคะเมื่อวานสูตรเดินดีนะคะเดินดีจริงๆนะคะ สำหรับเด่นเม็ดเดียวนะคะให้ตัวเดียวนะคะเน้นวิ่งเน้นรูดนะคะเจาะก็ไม่เท่าไหร่เนาะเมื่อวานเจาะ รอบพิเศษ21นะคะไม่ได้เน้นให้นะคะ21ที่เน้นได้ก็คือ24รอบ VIP นะคะ แต่แอดก็เน้นย้ำตลอดนะคะเน้นวิ่งเน้นรูดเท่านั้นนะคะเม็ดเดียวเนาะตัวเจาะก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะก็ เน้นไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะคะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเนาะสำหรับสายเจาะ ก็ เน้นวิ่งเน้นรูดเลยจ้ะรอบ พิเศษนะคะมา21ตรงๆนะคะคู่นี้ ก็ยังไม่พอเนาะมาปกตินะคะ82ตัวกลับนะคะวิ่งรูดนี่ก็คือกลับโดยอัตโนมัติเนาะคู่นี้นะคะ แล้วก็ตามด้วย VIP นะคะสูตรนี้ก็จะประมาณนี้นะคะจะมาแบบเด้งๆนะคะแบบหลายนอยนะคะ วันนี้ก็มา3นอยไม่ใช่3นอยเนาะเฉพาะกิจมาเมื่อวานมา52เฉพาะกิจนะคะเฉพาะกิจมา52 52ล่างนะคะเมื่อวาน52ล่างนะคะ52ล่างนะคะเฉพาะกิจเมื่อวานเนาะ52ล่างนะคะมารอบแรกเลยต่อด้วยพิเศษก็21 ปกติก็82นะคะ28 VIP ก็มา24ตรงๆนะคะก็21ตรงๆเนาะก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่ มีโชคมีลาภถูกรางวัลกันเนาะเมื่อวาน ก็สำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้ไปเนาะยังไม่มีโชคมีลาภกันก็วันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ตามต่อในงวดวันที่11กันเลยนะคะวันที่11สำหรับฮานอย3นอยนะคะ3นอยก็จะมีพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะวันนี้ให้เด่น4นะคะ เด่น4เน้นวิ่งรูด4นะคะ40 41นะคะ42 43 44นะคะเน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ45 46 47 48 49นะคะก็จะเน้นตัวชอบให้เนาะก็จะมี49นะคะ42 41 45นะคะ ขอกันเบิ้ลด้วยเนาะ44แล้วก็46นะคะ ก็สำหรับท่านไหนชื่นชอบก็ แคปไว้จดไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็รุ่นเฉพาะกิจได้นะคะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบเนาะ เฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะ ลุ้นได้ทุกนอยนะคะก็สำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ